ครูเมย์ acting coach ของเบลล่าราณี สมัยที่เบลล่ายังไม่ดัง เพิ่งเล่นพรพรหมอลเวง ยืนยันเบลล่าเป็นคนสู้มากๆ ใช้โอกาสที่ทุกอย่างอย่างดีที่สุด จนวันหนึ่งเมื่อเบลล่าดังมาก และได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เห็นปฏิกิริยาของเบลล่าไม่อยากจะเชื่อ นับได้ว่า speech ของเบลล่าราณี ตอนที่ขึ้นรับรางวัลในงาน คมชัดลึกอวอร์ดเป็น speech ที่ touch ใจคนฟังอย่างมาก กับการที่เบลล่ายืนยันว่ากว่าที่ตนจะมาถึงจุดนี้ เลย เบลล่าไม่ใช่ตัวเต็ง เบลล่าต้องลุ้นทุกสนามกะใช้ความพยายามกว่า สิบสี่ ปี กว่าที่จะประสบความสำเร็จ ล่าสุดครูเมย์ซึ่งเป็น acting coach ของเบลล่า สมัยที่เบลล่าเล่นพรหมรมอลเวง ได้ออกมาพูดถึงเบลล่าผ่าน TikTok m a r i n p u l ว่าตนได้ยิน speech ของเบลล่าในงานคมชัดลึกอวอร์ดที่เบลล่าบอกว่าความสำเร็จของเบลล่าในวันนี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เบลล่าสู้มาตลอด สิบสี่ ปี ตั้งแต่วันแรก และตนอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ทำให้เห็นว่าทำไมเบลล่าถึงยังยืนระยะได้ถึงตอนนี้ ทั้งนี้ตนเคยร่วมงานกับเบลล่าสมัยที่เบลล่าเล่นละครเรื่องพรพรหมอลเวง และเป็นช่วงที่เบลล่าเพิ่งเริ่มเข้าวงการ ตนอยู่กับเบลล่าในช่วงนั้นทำให้เห็นว่าเบลล่าสู้มากๆ เบลล่าไม่ใช่ม้าที่ถูกเลือกตั้งแต่ตอนแรก และเป็นม้านอกสายตา แต่เบลล่าใช้โอกาสที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามากๆ เมื่อไรที่เบลล่าได้โอกาส เขาจะเต็มที่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ช่วงที่ทำงานด้วยกัน จะเห็นว่าเบลล่ามีทัศนคติที่ดีมาก เขาไม่มีทัศนคติที่ว่า เขาอยากดังมีชื่อเสียง เขาแค่อยากมาทำงานเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว และเราก็เฝ้าดูด้วยการ support เราอยากให้เขาได้ดีประสบความสำเร็จ และพอวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จจริง ๆ เจอหน้ากันอีกที เราก็อยากจะรู้ว่าเขาเปลี่ยนไปไหม ซึ่งที่ผ่านมาจะมีนักแสดงหลายคนที่พอมีชื่อเสียง พฤติกรรมก็เปลี่ยนไป แต่กับเบลล่า หลังจากที่มีชื่อเสียงเป็นนางเอกเบอร์ต้นของช่อง กลับมาเจอกันอีกครั้ง ตนเซอร์ไพรส์มาก เพราะเบลล่าทักตนก่อน เบลล่าน่ารักเหมือนเดิม และนี่คือสิ่งที่เบลล่าเป็นและยืนระยะมาถึงตรงนี้ เขาจริงใจมาก และไม่แปลกใจเลย ที่นักแสดงที่มีคุณภาพขนาดนี้ ทัศนคติดีขนาดนี้ และเราจะเอาใจช่วยมากๆ เราดีใจด้วยในทุกความสำเร็จ ให้มีโอกาสมากมายขึ้นไปอีก และทุกโอกาสที่เบลล่าได้รับ ทั้งละคร โฆษณา หรือพรีเซนเตอร์ เราจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เบลล่าสมควรได้ เบลล่าเป็นคนที่ตน happy ที่จะทำงานด้วย และมองว่าทัศนคติแบบนี้หายากในวงการ เราอยากให้คนมีทัศนคติดี ได้รับโอกาสดีๆ ในวงการ เพราะเขาทุ่มเทตลอดระยะเวลาการทำงานเพื่อครอบครัวจริง ๆ ทัศนคติของเขาคือ มาทำงานและเลี้ยงดูครอบครัว และเขาโฟกัสจริง ๆ กับสิ่งนี้ ไม่เคยหลงไปกับแสงสี ชื่อเสียงเงินทอง เบลล่ายังเป็นตัวตนของเบลล่าอย่างไรอย่างนั้น